สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ NFT Gaming นะครับ อ่าวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวเกม Mist นะครับ เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่รันอยู่ในบน อ่า Binance Smart Chain นะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Binance Smart Chain คืออะไรนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก็คือเป็นตัว blockchain บล็อกหนึ่งนะครับ อ่า ที่อยู่ <coughs> ที่ชื่อว่า Binance นะครับ เป็นระบบในส่วนของการติดต่อโครงข่ายต่างๆนะฮะ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวไว้มาอธิบายกันคลิปหน้าแล้วกัน ตัว เกม Mist เนี่ยนะฮะ จะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ รันอยู่บน blockchain สิ่งที่ได้ข้อดีของ blockchain คืออะไร คือมันจะมีในส่วนของเรื่องว่าโทเค็นนะครับ หรือ coin เหรียญนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้นะครับ หรือสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่น นะฮะ หรือสามารถเอาไปเทรดได้ในตลาด ของของเหรียญนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัว Mist เองเนี่ยยัง drop ที่เรียกว่า NFT นะครับก็คือ Non-Fungible Token นะครับ นะเป็นในส่วนของไอเทมต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์สวมใส่ อุปกรณ์ป้องกันสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ต่างๆ รวมถึง ตัว land นะฮะ ถ้าใครหลายๆคนเคยเล่นอ่า Decentralized นะครับ หรือ Uplift อะไรพวกเนี้ยจะมี land นะครับ land ก็คือเป็นเป็นเหมือน พื้นที่นะครับ สามารถเป็น เจ้าเข้าเจ้าของได้นะ โอเค ก็ต่อไปเลยนะครับ แพลตฟอร์มนะครับ ก็จะรันทั้งบน Steam และ Binance นะครับนะใช้ระบบ Infrastructure เป็นอ่า Unity นะครับ ก็โดยระบบเนี่ยก็จะมีระบบหลักๆ ในเบื้องต้นนะครับ ก็คือสามารถทำฟาร์ม นะฮะทำฟาร์ม เก็บของล่า monster เงี้ยเพื่อที่จะหาของนะครับ พวก NFT ในเกม และส่วน ฟังก์ชัน in game นะครับ นะฮะไอเทมเนี่ยมันก็จะสามารถ drop ได้จาก monster รวมถึง ตัว NFT เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษก็คือ สามารถเพิ่มโบนัสในการ drop หรืออะไรอย่างนี้ได้ นะครับ แล้วก็ตัว trade อ่ะงาน Trade and Swap NFT เนี่ยก็คือเราสามารถแลกเปลี่ยนในส่วนของตัวไอเทมเลยในเกมได้เลย ทั้งค่าเงินทั้ง NFT นะฮะโดยตรง นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนในส่วนของ Third Party ก็คือสามารถเอาไปขายในตลาดที่เป็น NFT Market นะฮะในระบบ blockchain อื่นๆได้อ่านี่เป็นข้อดีเลยนะ เพื่อที่จะหาลูกค้าได้หลากหลายเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าเหรียญโทเค็นเนาะ อ่าที่อยู่บน Binance เลย คาดว่าเหรียญเนี่ยน่าจะ list ขึ้นตัว Binance ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เทรดมาใช้กันในเกมโอนเข้าในเกมได้ หรือโอนออกจากเกมก็ได้ นะสามารถแลกเปลี่ยนเป็นค่าเงินอื่นๆได้นะฮะตามสะดวกนะครับ ระบบ Farm and Stack นะครับ ที่จะ ให้ตัว ผลตอบแทนมานะครับ อันนี้เราต้องมาดูในเกมอีกทีว่าถ้าเราทำฟาร์มสมมติเช่นปลูกผักอะไรเงี้ยเราจะได้อะไรมาเป็นผลตอบแทนนะครับ นะ โอเค นี่ก็เป็นรูปร่างคร่าวๆนะครับ ในส่วนของตัว NFT เนาะก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทั้งอุปกรณ์ป้องกัน อุปกรณ์อาวุธ สัตว์เลี้ยงอ่า โอเค แล้วก็สัตว์ ขี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีหลายๆในส่วนของทั้ง ความยากง่าย ระดับความยากง่ายก็ต่างกันไป นะฮะ อันนี้ก็เป็นระบบ Farm and Stack Gaming นะลองสังเกตนะครับ จาก teaser เนี่ยก็จะเป็น เหมือนเราทำฟาร์มจริงๆเลย อ่า ถ้าใครเคยเล่น Harvest Moon มานี่ก็จะจะรู้ละ นะครับ นะตัวตัวตัวฟาร์มเนี่ย เราอาจจะต้องซื้อที่ดินนะครับ ใช้เงินในการซื้อที่ดินเพื่อทำฟาร์ม อันนี้เป็นระบบในอนาคตเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอาชีพนะครับ ทั้งเป็นหลักๆก็จะมี ห้า อาชีพก่อนก็คือ Crusader นะ แล้วก็ Enchanter นะครับ แล้วก็ Ranger อ่า Ranger แล้วก็ Sharp Shifter นะครับ ข้อดี Sharp Shifter นี้ผมน่าเล่นมากแปลงร่างเป็นหมีได้ด้วยฮะสำหรับใครคนชอบหมีนะฮะ แล้วก็ Witch Hunter อ่า หลักๆก็จะมี ห้า อาชีพก่อนในเบื้องต้น นะครับ นะ โดยเกมเนี่ยก็จะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวเกม ตัวเกมเองอะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว รายละเอียดต่างๆนะครับ อ่า ทั้ง ทั้งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะฮะ โอเค ก็คือระบบต่างๆในเกม การแลกเปลี่ยน การฟาร์มนะฮะ การทำฟาร์ม การทำ stack การล่า monster นะฮะ การปาร์ตี้ การทำกิลด์นะครับ หลักๆ เนาะ นี่นะฮะ ก็คือถ้าใครบางคนรู้สึกเบื่อละ ไม่อยากลง dungeon ละ อยากเป็นชาวสวน นะ อยากเป็น mist ชาวไร่ <laughs> เป็น NFT กาชาวไร่นะครับ ก็เราสามารถมาทั้งทำไร่นะ โอเค เพื่อที่จะรับของ ซึ่งของก็จะมีการสุ่มให้ นะครับ สุ่มเป็นอะไรที่unique ไม่เหมือนใครตามความยากง่าย นะครับ สามารถไปขายได้ นะ รวมถึงสามารถ mining ก็คืออะไรหาแร่นะครับ ขุดหาแร่แล้วสามารถได้เป็นเหรียญเป็นเงินที่อยู่ในเกมจริงๆออกมา รวมถึงของต่างๆ เนาะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ตัวอาชีพต่างๆก็อธิบายไปละเนาะก็จะมี ห้า อาชีพนะครับ แล้วก็ NFT Overview อ่า NFT NFT Overview นะฮะ อันนี้เป็นของสำคัญ นะครับ ที่จะสุ่มให้สำหรับคนที่ ทั้งฟาร์มหาของล่า monster ลง dungeon หรือ craft craft สิ่งของต่างๆอ่าก็จะ ให้ไปตามความยากง่ายของของ ทีนี้เนี่ยประเด็นคือด้วยความเป็น NFT อะครับ มันจะมีจำนวนจำกัด นะ มูลค่าเนี่ยก็จะขึ้นลงแล้วแต่ความต้องการของผู้เล่น แล้วก็จะมีคุณสมบัติ NFT เนี่ยถ้าเราถือครองไว้ก็จะแตกต่างกันไป นะครับ นะก็เป็นระบบของ Ecosystem เลย อ่า อันนี้เป็นเหรียญ อ่าทำยังไงถึงจะได้เหรียญนะครับในเกมนะครับ ก็ อย่างแรกก็คือ Kill Monster เนาะทำ quest นะ แล้วก็ขาย item ขาย NFT นะครับ Farming Stacking Stacking เหมือนเรา ทำธุรกิจฝากเงินฝากอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ดอกเบี้ยอะไรประมาณนั้น แล้วก็ ระบบยังรองรับ Farming ที่อยู่ นอกเกมด้วย Farming ยังไง นะครับ ก็คือสามารถเอาไปฟาร์มไว้ในตัว defi นะครับ ตัว defi ก็คือ Decentralized Finance นะฮะ ตาม partner ของเขาต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับ จาก ในเกมได้เลย จากตัวละครได้เลยนะครับ นะ โอเค นะครับ หลักๆนะครับ แล้วก็ ตัว roadmap เนี่ย ก็คือ คิว หนึ่ง เนาะก็เรียบร้อยแล้ว bid ดีทรงดีไซน์อะไรเรียบร้อย ไอ ดี โอ นะครับ Public Launch เป็นในส่วนของ คิว สอง ของปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Stacking Light on Side Panel อันนี้เริ่มแล้วนะครับ ตัว Public Launch กับ ไอ ดี โอ เริ่มแล้ว Stacking เริ่มแล้ว สามารถหาซื้อเหรียญแล้วไป stack ได้ใน defi เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีคลิปหน้าว่าไป stack กันที่ไหน ไปซื้อที่ไหนเหรียญยังไงนะครับ โอเค ก็ คิว สี่ นะ ก็อาจจะ คิว สาม ก็อาจจะ run demo มานี่ก็ต้องรออดใจกันนิดนึงนะครับ มาส่วนในส่วนของเรื่องตัวเหรียญนะครับ ว่าเอ๊ะมาดูว่าเอ๊ะเงินเนี่ยเรา เหรียญมันจะเฟ้อไหมเงินมันจะอะไรยังไงไหมนะครับ ก็คือ ในเบื้องต้นเนี่ยครับ มันเหรียญน่ะมันจะมี จำนวนทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้เท่านี้ก็คือ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ นะครับ เนาะอันนี้เป็นราคา listing นะครับ ราคาเปิดตัว นะครับ ราคาเปิดตัวเริ่มต้น นะโดยโดยเริ่มต้นเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจะเปิดออกมา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน สาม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 ประมาณนี้ นะครับ อ่า เพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับใน แอล พี ใน Liquid ต่างๆ ในพวก เพื่อที่ให้คนมาแลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้เริ่มต้นเนาะแล้วก็จะมีเนี่ยครับตามนี้ แบ่งเป็นต่างๆว่าสุดท้ายแล้วเหรียญทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มมาทางไงเท่าไหร่ก็คือหนึ่งล้านห้าแสนเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นนะครับ อ่ามันก็จะแบ่งเป็น private A private B นะครับ public นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ เนาะ แล้วก็โทเค็นอ่ามันจะถูกแบ่งไปตรงไหนบ้างก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเข้าทีมตัวผู้พัฒนานะครับ โดย หก เดือนเนี่ยล็อก จะล็อกไว้ หก เดือนนะครับ เพื่อกันเงินเฟ้อนะครับกันการเทขายในตอนแรกนะครับ อ่าแล้วก็จะแบ่งเป็น partner นะครับ เป็น advisor นะครับ เป็น DEX Liquid อันนี้ก็คือในส่วนของตัว อ่าที่แลกเปลี่ยนตัว exchange นะครับ <coughs> สำหรับแลกเปลี่ยนตัว crypto เคอเรนซีพวก coin ต่างๆนะฮะ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเป็นงาน Marketing นะครับ Stacking Farming Out of Game อันนี้จะอยู่ในพวก defi นะครับ เนาะโอเค หลักๆ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ mist นะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรเพิ่มเติม นะครับ คือตอนนี้มันเปิดให้ซื้อเหรียญละ อ่า ตัว mist เนี่ยเปิดให้ซื้อเหรียญแล้วครับ แล้วก็สามารถเข้าไปซื้อแล้วก็เอาเหรียญนะไป stake เพื่อที่จะรับโบนัสเพิ่มได้ นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า จะไป หาเหรียญที่ไหน แล้วก็ไป stake ที่ไหนดีนะครับผม ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ NFT GamerZ นะครับ